สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยใช้งานมาฝาก1คันนะครับสำหรับรุ่นนี้อึดทนประหยัดใช้ง่าย ใช้คล่องดูแลสบายราคาไม่แรงครับ 49,999 บาทนะครับ ขอเล่นเลขสวยนะครับ รถอยู่สระบุรีนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ บ้านไกลไม่ไปก็โทรเจรจานะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ กับ TOYOTA SOLUNA ตัวนี้เรียกว่าโฉมมุมส้มนะครับ ปี 1998 1.5 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดครับ ไปชมรถทดลองขับได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับนำมาฝากสำหรับใครที่เน้นคำว่าหารถใช้งานนะครับ ไปกันได้ทางบ้านอยู่นะครับ ก็ครอบครัวเล็กๆ หรือสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานใช้ง่ายใช้คล่อง ซื้อให้คุณลูก ซื้อให้พ่อแม่ใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับ อยู่บนรถแบบนี้ก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยครับ สวยสมบูรณ์หาไว้ใช้งาน ลองคำนวณลองพิจารณาดูนะครับสำหรับคันนี้นำมาฝากนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างจะใช้ง่ายครับอะไหล่การซ่อมบำรุงไม่ยากไม่แพงครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของโซลูน่าหยดน้ำก็ จะได้ข้อมูลและ การซ่อมบำรุงอะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งเข้าไปศึกษาได้ครับนำมาฝากนะครับ เน้นหาใช้งานตัวนี้กระทัดรัดครับ ใช้ง่ายครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ การันตีการจัดส่งนะครับ เพียงแค่ท่านแจ้งนะครับ เพราะว่าถ้าไม่แจ้ง เดี๋ยวไม่เข้าใจไม่รู้กันนะครับ จะได้ช่วยตามช่วยดูได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติด พาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คช่วยตรวจสอบได้ครับคันนี้ ประตูซ้ายขวาหน้านี่ไฟฟ้านะครับ หาไว้ใช้งานนะครับ ได้ความทนทาน ซ่อมบำรุงดูแลไม่แพง ซื้อถูกครับ เหมือนราคามอเตอร์ไซค์เลยครับ แต่ว่ากันแดดกันฝนอยู่บนรถก็ปลอดภัยในระดับนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ใช้ง่ายครับ สวยสมบูรณ์ในราคานี้นะครับ ถ้าใครบอกว่าแพงผ่านไปดูคันอื่นครับสำหรับใครที่เข้าใจหาใช้งานคันนี้น่าใช้ครับนำมาฝากนะครับ ลองเช็คชม ดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่สระบุรี ดอนพุธนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ กดคลิกลิงก์ไลน์ขอรูปเพิ่มได้ครับ บ้านไกลจะส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ รอชมรอเช็คทดลองขับที่หน้าบ้านก็ได้ครับ โทรสอบถามในรายละเอียดดูครับ รถสวยนะครับ ได้รถเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อ โครงสร้างสมบูรณ์ ก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับ ที่นำมาฝากให้กับสมาชิกเลือกชมตัดสินใจนะครับ ชอบก็โทรนะครับ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน อันนี้จะเหมาะสำหรับพี่น้องสมาชิกที่ถามหารถใช้งานราคาหลักหมื่น รุ่นนี้แหละครับ เช็คมาแล้วครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกหกหมกเม็ด การันตีการจัดส่งให้อีกต่างหากนะครับ ก็ลองพิจารณานะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้ากล้าการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกนะครับ พอจะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิก